เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้ลงพื้นที่ที่บ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคถึงแม้ว่าพื้นที่แห่งนี้จะเป็นเกาะและมีน้ำอยู่มากมายแต่ก็ไม่สามารถนำน้ำมาบริโภคได้เพราะมีความเค็มและมีความสะอาดไม่เพียงพอ ทางทีมงานได้พบนวัตกรรมผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีที่สามารถช่วยเปลี่ยนน้ำเค็มให้กลายเป็นน้ำจืดได้ และด้วยนวัตกรรมนี้จะสามารถช่วยเหลือชุมชนบ้านสามช่องเหนือได้อย่างไรไปติดตามชมครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม หลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้ทราบถึงปัญหาของชุมชนบ้านสามช่องเหนือทั้งๆที่มีน้ำอยู่มากมายแต่กลับต้องหาซื้อน้ำจืดจากแหล่งน้ำอื่นมาใช้ในการบริโภค มาในวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธิดารัตน์บุญศรีอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีพร้อมคณะจิตอาสาและทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสามได้นำนวัตกรรมการเปลี่ยนน้ำทะเลที่เป็นน้ำเค็มให้กลายเป็นน้ำจืดเพื่อใช้ในการอุปโภคและบริโภคด้วยเครื่อง Soft Soft มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชุมชนบ้านสามช่องเหนือ
และตอนนี้นะครับอาจารย์ธิดารัตน์นะครับก็กำลังอธิบายขั้นตอนวิธีการนะครับนำนวัตกรรมการเปลี่ยนน้ำเค็มให้กลายไปเป็นน้ำจืด เพื่อให้ชาวบ้านรวมถึงจิตอาสานะครับได้เข้าใจแล้วก็ไปปรับใช้ได้ครับ
เครื่อง Soft Soft ประกอบด้วย สาม ส่วน โดยหลักการทำงานนั้นเริ่มจากการจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงที่ระดับ ห้า โวลต์ เข้าไปที่ขั้วอลูมิเนียมที่ชั้นถ่านกัมมันเพื่อกระตุ้นให้เกลือต่างๆแตกตัวรวมถึงคลอรีนมาเกาะที่ขั้วแผ่นอลูมิเนียมก๊าซคลอรีนนี้จะสามารถฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้ด้วยจากนั้นน้ำจะผ่านถ่านกัมมันเพื่อกำจัดสีและกลิ่นรวมถึงโลหะหนักที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำทะเลแล้วน้ำจะถูกส่งต่อไปยังชั้นเรซินมีทั้งเรซินประจุลบและเรซินประจุบวกทำหน้าที่ในการแยกสารส่วนประกอบต่างๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในน้ำเมื่อเสร็จขั้นตอนทั้งสี่กระบวนแล้วจะได้น้ำจืดที่ไร้สีกลิ่นปราศจากเชื้อโรคปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ชาวบ้านสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตของเขาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
พื้นที่ที่มีสภาพเป็นเกาะในกรณีที่ขาดแคลนน้ำจืดจริงๆก็อาจจะสามารถใช้กับน้ำทะเลได้ยกเว้นในกรณีเดียวก็คือไม่มีฝนตกต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานแล้วน้ำทะเลเนี่ยเค็มพอๆกับน้ำเกลืออันนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีค่ะ
จากความสามารถของเครื่อง Soft Soft นั้น หากเป็นน้ำทะเลจะสามารถกรองน้ำจืดได้ แปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมง และหากเป็นน้ำกร่อยจะสามารถผลิตได้ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง แต่สภาพน้ำกร่อยในพื้นที่มีค่าความเค็มอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด เป็นค่าความเค็มที่เกินมาตรฐาน เนื่องจากน้ำฝนทิ้งช่วงจึงไม่มีน้ำฝนมาเจือจางความเค็ม จึงสามารถกรองได้น้ำจืดปริมาณ หกสิบ ลิตรต่อชั่วโมง หรือคิดเป็น สี่หมื่นสามพันสองร้อย ลิตรต่อเดือน ซึ่งโดยปกติชาวบ้านจะมีการบริโภคน้ำดื่มอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ลิตร คิดเป็นจำนวนเงิน แปดแสน บาทต่อเดือน แต่หลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม ได้นำนวัตกรรม ซอฟต์ซอฟต์มาช่วยเหลือชุมชน จึงทำให้ชาวบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำอีกต่อไป และยังมีน้ำดื่มสำรองไว้บริโภคอีกจำนวน สามพันสองร้อย ลิตรต่อเดือนจำนวนน้ำดื่มที่ผลิตได้ทั้งหมดคิดเป็นจำนวนเงินมูลค่าถึง แปดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ
คนในหมู่บ้านนี้สามารถผลิตน้ำดื่มใช้เองที่สะอาดจริงๆค่ะ
ผมก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมโครงการนี้ ที่จะได้เปลี่ยนน้ำทะเล ให้เป็นน้ำจืดที่มันประสบผลปัญหาอยู่ในหมู่บ้านสามช่องเหนือในตอนนี้ครับผม ชาวบ้านน่าจะหาอุปกรณ์แถวร้านค้ามาประกอบเองได้ครับ
ปีนี้ภัยแล้งมันยาวนานมากเพราะฉะนั้นแหล่งน้ำจืดในแต่ละหมู่บ้านและเกาะแก่งเนี่ย จะน้อยรู้สึกอาจารย์ทำการบ้านมาดีฮะเป็นของที่หาได้ในชุมชน สามารถดูแลกันด้วยชุมชนตัวเอง แล้วก็นำไปใช้ได้ในชีวิตจริง
เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สาม คำนึงถึงคือทำอย่างไรที่ชาวบ้านชุมชนบ้านสามช่องเหนือมีการแบ่งปันจัดสรรน้ำเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคงต้องอาศัยความร่วมมือกันอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งของคนในชุมชน
เราต้องตั้งคณะกรรมการนะครับเข้ามามีส่วนร่วม และก็มาวางแผนกันว่าจะทำยังไงนะครับเราจะให้ทางชุมชน มาใช้ ในในในช่วงไหน
และภารกิจของเรานะครับในวันนี้ที่บ้านสามช่องเหนือก็เสร็จสมบูรณ์นะครับด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้วันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับจากน้ำเค็มเป็นน้ำจืดที่สามารถที่จะใช้นะครับในชีวิตประจำวันได้เอาละครับขอเสียงกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปีสาม บ๊ายบาย
ชุมชนใดที่มีปัญหาต้องการให้โครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนำนวัตกรรมไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับชุมชนของท่าน ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ